สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda City เครื่อง VTEC นะครับสวยเลยสีสันสวยงามขับดีวิ่งดีด้วยสภาพดีพร้อมใช้งาน ขับทางไกลได้แน่นอนครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้ยาวๆ เครื่องดีนะครับในน้ำมันล้วนๆไม่แก๊สครับเครื่องสดๆเกียร์ Auto เข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดพวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบายขับง่ายครับ ภาษี 68 ครับมิถุนา68ยันปีหน้าเลยใช้อีกยาวๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับปกติเกือบทุกบานนะครับหน้าปัดเรือนไม้ยังใหม่ใช้ได้ครบทุกอัน ล้อแม็กขอบ 15 ครับยังหล่อเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยภาษี 68 ใช้กันยาวๆนะครับ สภาพสีโดยรวมแล้วก็ยังสวยยังเงางามตามรูปนี้เลย body ดีไม่มีชนหนักกับราคาแค่ 29,000 บาทเท่านั้นเองราคาจักรยานครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เครื่อง VTEC สวยๆเดิมๆขับดีวิ่งดีครับรุ่นนี้ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งถึงที่เลยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ มาดูตัวรถกันต่อครับพวงมาลัยแต่งด้วย เบาะหนังยังสวยครับฟูๆไม่ขาดหุ้มแผงประตูด้วยนะครับเข้าชุดเลยหนังดำด้ายแดง อย่างหล่อครับสไตล์สปอร์ตสวยพร้อมใช้ในราคา 29,000 บาทเลยครับ เดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดขับเที่ยวปีใหม่ สบายๆครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนไปกันได้ทั้งครอบครัว สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ